I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงส์เต็มสูบอาจพักติอาโกคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลเกมบุกเยือนวูฟแฮมตัน สองไลน์อัพหงส์บุกวูฟแฮมตัน ชั่วโมงนี้นะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับแถมไล่ยิงคู่ต่อสู้ถึง สิบสอง ลูกในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สาม นัดหลังสุดนะครับ หลังก็คืนวันเสาร์นี้นะครับพวกเขามีโปรแกรมเตะนอกบ้านอีกครั้งโดยจะออกไปเยือนหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ที่ร้อยหลังนะครับผลงานไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะเก้าเกมในลีกหลังสุดมีแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นโดยสถิติชนะ ห้า นัดเสมอ สาม และนี่คือไลน์อัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลสองรูปแบบที่กุนซือเจอร์เก้นคล็อปอาจเลือกใช้ฟาดแข้งกับทัพหมาป่าที่สังเวียนแข้งมิลเลนเนียมสเตเดียมโดยอ้างอิงจาก This is Anfield นะครับ เราเริ่มต้นกันที่แผนการเล่นที่หนึ่งนะครับโดยยึดชุดเดิมเน้นคว้าชัย แม้ช่วงโปรแกรมการลงเตะแบบถี่ยิบแบบนี้ถือว่าเป็นเกมที่ต้องเน้นเพื่อผลการเก็บชัยชนะดังนั้นเจอร์เก้นคล็อปจึงน่าจะจัดทัพชุดที่ดีที่สุดเหมือนเดิมและคงจะเป็นชุดเดิมจากเกมล่าสุดที่บุกถล่มเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง ในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาแต่อย่าลืมนะครับว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะออกไปเยือนเอซีมิลานช่วงกลางสัปดาห์หน้า เขาสามารถ rotation ทีมได้อย่างเต็มที่ เพราะหงส์แดงการันตีคว้าตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าอลิซงเบเกอร์นะครับจะออกสตาร์ทในตำแหน่งผู้รักษาประตูเช่นเคยส่วนแนวรับก็ชุดใหญ่นำมาโดยวากิลฟานไดส์ซึ่งจะยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กจับคู่กับเจลมาติฟส่วนแอนดี้โรเบอร์สันและเทนส์อาริเซนโนที่ต่างฟอร์มกำลังแจ่มยืนเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายและขวาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านข้างนั้นนะครับเป็นฟาบิโยจอร์แดนแฮนเดอร์สันและติอาโกอาคันตราที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักและเล่นดีกันยกชุดนะครับ เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้บริการแข้งทั้งสามรายนี้ต่อไปนะครับแม้ในรายของแฮนเดอร์สันและติอาโกยังดูไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม สำหรับสามประสานในแนวรุกอย่างโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และติอาโกโชตาต่างก็อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันกับอีกหลายๆคนดังนั้นคงยากที่เจอร์เก้นคล็อปจะเลือกดรอปใครสักคนหนึ่งในเกมเกมนี้โดยเฉพาะในรายของโชตานั้นซึ่งน่าจะรู้วิธีการเจาะแนวรับของต้นสังกัดเก่าเป็นอย่างดีนะครับ แผนการเล่นที่สองปรับสองตำแหน่ง ต่อให้เป็นเกมสำคัญที่จำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะแต่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างในบางตำแหน่งโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของทีม โดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรับที่อาจจะมีการ rotation คงหนีไม่พ้นมาติปที่จะถูกแทนที่โดยอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนฟานไดส์โรเบอร์สันอเล็กซานเดอร์อาร์โนรวมถึงตำแหน่งในทวารอย่างอลิซงเบเกอร์คงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิม ขณะที่แดนกลางครับติอาโกซึ่งสตาร์ทเป็นตัวจริงสี่นัดติดต่อกันอาจถึงเวลาต้องพักเพื่อเติมความสดชื่นและนั้นจึงมีโอกาสที่เจอร์เก้นคล็อปนะฮะจะเลือกใช้งานอเล็กออกเล็กชมเลนแทนที่หลังจากที่ดีออกได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองตลอดในสองเกมล่าสุดส่วนแนวรุกก็ยังคงต้องใช้พลังงานการสังหารของโมซาลาห์ซาดิโอมาเน่และโจต้าเหมือนเดิมเพราะโรเบโตเฟอร์มิโนยังคงไม่พร้อมนอกจากเฟอร์มิโนแล้วเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตโจโกเมสและนาบีเกต้าต่างก็ยังไม่พร้อมลงเล่นเช่นเดียวกันแต่ในรายของโจโกเมสและเกต้าจะคืนทัพเต็มที่หลังจากที่ทั้งสองคนกลับมาซ้อมได้ตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ สื่อสเปนตีข่าวลิเวอร์พูลพร้อมอ้าแขนรับคาริมเบนเซม่าเข้าสู่ทีมทหารเรือมาดริดคว้าตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้ได้เป็นผลสำเร็จ ลิเวอร์พูลเอโคนครับได้ตีข่าวล่าสุดโดยอ้างอิงข้อมูลจากเอลนาซิโอนาวถึงข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับคาริมเบนเซม่าสตาร์กองหน้าของสโมสรเรอัลมาดริดว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันที่นักเตะรายนี้จะย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าถ้าหากเรอัลมาดริดสามารถคว้าตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้หรือไม่ก็เออร์ลิงบลาส์ฮาแลนด์เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จนะครับ โดยเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดกำลังเตรียมที่จะปฏิวัติสโมสรครั้งใหญ่โดยการโละนักเตะเก่าที่มีอายุมากแล้วออกจากทีมไปเพื่อเปิดทางให้นักเตะซูเปอร์สตาร์อายุน้อยเข้าสู่สโมสรโดยเฉพาะในรายของคิลิยันเอ็มบัปเป้ที่ทางเรอัลมาดริดมองว่าจะสามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้าดังนั้นนักเตะที่จะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้แบบเต็มๆก็คือคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก๋าของทีมแม้ว่าณตอนนี้เขาจะเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมแต่ด้วยการที่ตอนนี้เบนเซม่ามีอายุ สามสิบสาม ปีแล้วทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ทางเรอัลมาดริดอาจจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปในทันทีถ้าหากพวกเขาคว้าตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จ โดยสื่อจากสเปนรายนี้ก็มองว่าสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมที่จะอ้าแขนรับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เข้าสู่ทีมเพราะไม่มีใครปฏิเสธถึงความสามารถของนักเตะรายนี้ได้และเชื่อว่าการมาถึงของคาริมเบนเซม่านั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีพลังงานการทำลายล้างในแดนหน้าที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนและมันจะเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลในอนาคตในช่วงที่ทั้งโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่กลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงเดือนมกราคมทุกปี โดยสื่อรายนี้ก็ยังได้กล่าวอ้างต่อไปนะครับว่า ในตอนนี้ทั้งเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงและลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับคาริมเบนเซม่าในสถานะที่นักเตะรายนี้ออกจากเรอัลมาดริดแบบฟรีค่าตัวโดยเฉพาะเปเชให้ความสนใจและชื่นชอบในตัวของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วและเบนเซม่าก็จะเข้ามาอุดช่องโหว่ของคีเลียนเอ็มบัปเป้ได้เป็นอย่างดีถ้าหากเขาย้ายออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ แต่ที่นั้นทางเจอร์เก้นคล็อปก็เคยออกมาพูดว่าตัวของเขานั้นชื่นชอบในความสามารถของคาริมเบนเซม่ามานานแล้วเช่นเดียวกัน โดยทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือจากทางฝั่งสเปนข่าวนี้ในทันทีเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางเซ็นสัญญากับคาริมเบนเซม่าอย่างแน่นอนต่อให้นักเตะรายนี้ได้ย้ายทีมในแบบฟรีๆค่าตัวก็ตามทีนะครับโดยเหตุผลสำคัญอยู่สองข้อที่ขัดแย้งกับนโยบายสโมสรลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนนั่นก็คือเบนเซม่ามีอายุถึงสามสิบห้าปีแล้ว แน่นอนว่านักเตะอายุมากขนาดนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่มีความสนใจเลยที่จะคว้าตัวเข้ามาสู่ทีมอย่างแน่นอนและอีกข้อที่สำคัญก็คือคาริมเบนเซม่าได้รับค่าเหนื่อยกับทางเรอัลมาดริดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ดังนั้นมันจึงไม่สมเหตุสมผลที่ลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ให้กับนักเตะที่มีอายุมากแล้วอย่างเบนเซม่าดังนั้นนะครับข่าวนี้ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ฟันธงออกมาเลยนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือจากทางด้านสื่อของสเปนเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นและลิเวอร์พูลก็ไม่เคยสนใจคาริมเบนเซม่าเลยแม้แต่นิดเดียว พอโมสันเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะดึงตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าอย่างแน่นอน พอโมสันนะครับผู้รอบรู้และเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในทีมที่จะขับเคี่ยวแย่งชิงกับสโมสรใหญ่ทีมอื่นๆเพื่อคว้าตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์สตาร์กองหลังของเชลซีเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนเพราะตัวของเขามองว่านักเตะรายนี้ดีเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลจะมองข้ามในนิวนี้ไปได้ โดยพอล เมอร์สันนะครับเชื่อว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์จะย้ายออกจากเชลซีในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนหลังจากที่นักเตะรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และถ้านักเตะรายนี้ต้องการอยู่กับสโมสรเชลซีต่อไปจริงๆเขาก็คงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมไปนานแล้วและไม่ปล่อยให้เวลาเนิ่นนานจนตัวเขากำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในอีกสี่สัปดาห์ข้างหน้านี้อย่างแน่นอนนะฮะ โดยในการนี้อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับได้ยกระดับเกมรับของเชลซีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนหลังจากที่ทางโทมัส ทูเคิลนายใหญ่สิงห์บลูได้เลือกให้ตัวเขายืนจับคู่กับติอาโกซิวาจนทำให้ตอนนี้เชลซีคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเพิ่งจะเสียประตูให้กับทีมคู่แข่งไปเพียงแค่หกประตูเท่านั้นซึ่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลถึงเท่าตัวเลยทีเดียว และแม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมีทรัพยากรในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่เหลือเฟือไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ เจเอล มาเตฟ โจโกเมส เอฟราฮิมาโกนาเต้ แต่ตัวของพอลเมอร์สันนะครับก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะต้องเข้าร่วมไล่ล่าตัวอันโตนิโอ โรดิเกอร์ที่กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีนี้อย่างแน่นอนเพราะเขาดีเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลจะมองข้ามไปได้นั่นเพราะหากเป็นช่วงระยะเวลาปกติแล้วแล้วก็รูดิเกอร์นะครับจะต้องมีค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอนดังนั้นตอนนี้เขากำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีค่าตัวและมันจะมีเหรอที่ลิเวอร์พูลจะไม่เข้าร่วมวงล่าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับสโมสรอื่นๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับพอลเมอร์สันก็เชื่อว่าหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวอันโตนิโอ โรดิเกอร์เข้าสู่ทีมแล้วแล้วก็ก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับรูดิเกอร์ไม่ใช่ราคาที่ถูกอย่างแน่นอนเพราะเขาย้ายทีมแบบฟรีค่าตัวนะครับ เขาก็ต้องหวังว่าตัวของเขานั้นนะฮะควรที่จะได้รับค่าเหนื่อยในราคาที่เหมาะสมดังนั้นลิเวอร์พูลครับอาจจะต้องมอบค่าเหนื่อยให้กับทางรูดิเกอร์ไม่ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวซึ่งค่าเหนื่อยจำนวนนี้ก็ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดของสโมสรเหนือกว่าเวอร์กิล ฟานไดค์ซึ่งเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในทีมลิเวอร์พูลเสียอีกและสำหรับข่าวนี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวความคิดเห็นส่วนตัวของพอลเมอร์สันนะครับเท่านั้นเองและสถานการณ์ของลิเวอร์พูลณตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลยังไม่เคยมีข่าวเชื่อมโยงและไม่มีความคิดที่จะคว้าตัวอันโตนิโอ โรดิเกอร์เข้าสู่ทีมออกมาเลยนะครับ ดังนั้นดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือจะไม่เกิดขึ้นเลยก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับเพียงแต่ณตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นก็เท่านั้นเอง จอห์นบาร์นรับอยากเห็นอาดาม่ามาหงแต่รู้ว่ายากเพราะมาก็สำรอง จอห์นบาร์นนะครับตำนานปีกนิ้วกลางของลิเวอร์พูลยอมรับว่าอยากเห็นอาดาม่าตอเร่ปีกร่างปึกของวูล์ฟแฮมป์ตันย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์แต่ก็เชื่อคงเป็นเรื่องยากมากเพราะถ้าเจ้าตัวย้ายมาจริงๆก็คงต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนเพราะนั่นอาจจะทำให้การตัดสินใจไม่เกิดขึ้นในการย้ายมาสู่ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลนะครับยังคงมีข่าวต่อเนื่องกับอาดาม่าตอเร่ที่มีสัญญากับวูล์ฟแฮมป์ตันจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม อาดาม่าตอเร่สามารถเป็นการเสริมทัพที่ดีของทีมแต่เขาจะไม่เล่นกองหน้าซาลามาเน่โจต้าหรือเฟอร์มิโนหรอกนะครับน้ำมันแสดงความคิดเห็นถ้าเขาต้องการมาลิเวอร์พูลนั่นก็จะเยี่ยมเลยแต่เขาก็จะรู้นะครับว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหรือออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมันจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะตัดสินใจแบบนั้นนั่นก็คือการเลือกย้ายมานั่งเป็นตัวสำรองหรอกนะครับ โรเบอร์สันเปิดเผยความลับโปรแกรมซ้อมที่ทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลยิงกระจายในฤดูกาลนี้แอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายสายลุยของลิเวอร์พูลยอมเปิดเผยแล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปทำให้ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำในฤดูกาลนี้เป็นผลลัพธ์ของการฝึกพิเศษมาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นนั่นเอง จำนวนประตูมากมายที่เกิดขึ้นนั่นคือผลลัพธ์ของการฝึกซ้อมพิเศษตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นนู่นเลยเพราะโปรแกรมที่โค้ชออกแบบมาก็คือการหาทางจบสกอร์ในสถานการณ์ที่แตกต่างหลากหลายเช่นดวลกับฝ่ายตรงข้ามแบบ สามต่อสอง หรือ สองต่อหนึ่ง โรโบกล่าวกับ ลิเวอร์พูล ดอท คอม คุณลองนึกภาพออกใช่ไหมว่าช่วง pre-season มีนักเตะหลายคนที่ได้ไปพักร้อนเพิ่มเติมเพราะช่วยทีมชาติในการทำศึกยูโรแต่โค้ชก็วางแผนรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดฉะนั้นพอพวกเขากลับมารายงานตัวก็สามารถเข้าโปรแกรมฝึกซ้อมได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวอะไร และเมื่อเรามีเวลามากพอสำหรับการฝึกซ้อมรูปแบบการเจาะเข้าทำรวมถึงวิธีการใช้เล่นสวนกลับจึงอันตรายอย่างที่เห็นผมขอยกเครดิตเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกอย่างที่พวกเราทำกันตอน pre-season เลยซึ่งรวมถึงการวิ่งการจนลืมตายเพื่อเพิ่มความอึดเข้าไปด้วยเพราะมันสำคัญไม่แพ้กัน อย่างไรก็ตามเส้นทางยังอีกยาวไกลกว่าจะจบฤดูกาลผมอยากฝากถึงแฟนๆว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนจะต่อสู้สุดหัวใจเพื่อคว้าชัยชนะและยิงประตูให้ได้เยอะๆในทุกเกมการแข่งขันเพื่อเป็นของขวัญสำหรับพวกคุณแต่บางครั้งเราอาจจะเล่นกันไม่สวยงามมากนะเพื่อคว้าสามแต้มจากเกมอันยากลำบากก็อย่าเพิ่งท้อใจเพราะเป้าหมายหลักๆของพวกเราก็คงเป็นชัยชนะอยู่เหมือนเดิม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ สี่ ธันวาคมนะครับวันนี้นะครับแฟนๆหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับร่วมเชียร์ลิเวอร์พูลไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับแอดมินเม้งนะครับวันนี้มีเชียร์สดไลฟ์สดนะครับ เข้ารายการสามทุ่มครึ่งนะครับวันลิเวอร์พูลของพวกเราจะออกไปเยือนวูฟแฮมตันเวอร์เรอร์สี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวมาพบกันจวดเดียวพอไม่พี่น้อง ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ